โอ้ยพี่น้องเอ้ยพามาเบิ่งพ่อใหญ่
หนุนนอนผัดกะเพรานี่ก็บ่มีหยังมากินน้ำกัน
ก้อยปลาซิวมื้อนี้สู้หมู่กินหมู่มาหลายมื้อนี้มาเยี่ยม มาเบิ่งโต่งเพิ่น มาหุ่งกะตำมื้อนี้พุ่นน่ะโอ้ยผู้ตำมาหุ่งกะ
แหวน
พ่อใหญ่ก้อยปลาซิวบ่
จำไหม
โอ้เอาขี้ออกคักบ่มื้อนี้นะ
เป็นตาแซ่บแท้กินน้ำเด้อ
โอ้
ปาดพุ่นน่ะ
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้นะมากินอยู่เถียงให้เถียงหน้าฝนตกลิ้น พ่อใหญ่ก็ไม่ได้ไปฮอดโสนมื้อนี้นะ พุ่นน่ะ
กันมันฟัก
มะม่วงมาแต่งก็ได้เบิดตำมะฮุ่งผู้ตำมะฮุ่งก็งามพุ่นน่ะแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่
เอิ้นหมู่กินน้ำนะ
ซ่อน
มามามาพี่น้อง
เบิ่งอยู่บ่ลูกเจี๊ยบอยู่น้อง
อ้าวเลี้ยวเลยได้
เนี่ย ลูกบอกให้มัน
มาแล้วบ่
น้ำเลิกอยู่บ่สาว
เออไปซ่อน
เป็นไหน
อื
เออ
แซ่บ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 
น้ำเลิกอยู่บ่นี่
แซ่บแล้วบ่
แซ่บปะ
ไม่เลิกแล้ว
มันมีลงอีบ่ป่านะ
เนาะ
โอ้เอาขี้ออกคักกะลิอันนี้เนาะ
แล้วค่อยเห็นมื้อนั้นเพิ่นลงเฟซ
คันจนมันฟักเอา
ฮะ
ให้บ่ไปซ่อนลูกเจี๊ยบ
คันเนี่ยมันฟักเอา
คันพะแยง
บ่คันแบบคักบ่
เป็นแต่มีแนวแท้
โอ้พี่น้องก็มากินน้ำหลายคนมาในโมนเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็ได้
เจ้าลงนะ
เรียบร้อยแล้วบ่พ่อใหญ่
ค่ะ
ลงไป
โอ้
โอ้ยมันบ่เลิกกว่านั้นดอกค่ะ
ตักละ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กัน
แบบแซ่บได้มื้อนี้นะคุณดะโมนได้มื้อนี้นะ
ย่าน่ะ
ให้ไป
พ่อใหญ่เราได้หมู่คุณดะปลาหาวกะ
บ่เลิกดอกน้ำบ่เลิกดอก
เอา แห้งแล้วใส่เกิดบูดอ้าวใส่เกิดบูดลงเลย
ปลาลงโต้งเพิ่นลงลีเพิ่น
ได้
ซอยนี้เพิ่นยังลง
กบ
ตักโคน้ำบ่พี่พ่อใหญ่
พูด
กูน้ำแหละ
ไปเอาไปโคเอาไปโค
ยินบ่
ผู้มีกินดิบก็ได้พุ่นน่ะ
น้ำประมาณ3 เมตรนี่แหละ
โอเคโอเค
โอ้
3 เมตร
แบบแซ่บเลยตำมะฮุ่งกับแบบ
3 เมตรยาลงแล้ว
เอาลุงเหรียญมันบ่มีอันนั้นบ่มันเป็นมันมีได้แบบว่า
แซ่บเลยพุ่นน่ะ อันนี้แหละ หมอโคได้อยู่บ่พ่อใหญ่
ถังเด้
หลังบ้าน
มาโน่นไปสั่นถ้าเป็นไม่ได้บ่
บ่เห็นแนวโคบ่
ภาพลงไปเลย
เอา
น้ำมันไผ
โคที่ทราบ
เอาเป็นสมุนไปมันก็บ่ได้แล้ว
มาเด้หมอโคก็ได้
ถ้าเป็นแม่นบ่ได้จะลกนะ
เป็นหยัง
มัน
แล้วเราบอกตำมะฮุ่งเฮาเทลงนี่น่ะ
เออมันมีได้คัน
ป่าบ่
โอ้ไม่ไปเฮ้ย
เทตำมะฮุ่งลงนี่
มัน
คันมันฟักเอาบ่
ไปมันก็เป็นเนาะมันดำ
ตำมะฮุ่งกันแล้วล่ะ
โอ้ยเขาล้างออกคักบีบออกหมด้
โอ เป็นแต่แซ่บ
มันเลิกบ่
โคก็บ่มี
ลงได้บ่อ้วนอ่ะ ลงได้บ่ คันพะแยง
ไม่ไปซักเบิ่งกันเนี่ย
ลองซักเบิ่ง
มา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 กินพี่น้องกันกินน้ำกันเด้อ
แล้วละบ่แล้วละบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเป็นแต่เสียกินข้าวป่าเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บเด้
นี่ไปกินกับป้าเนาะเป็นแต่แซ่บแท้
โอ้
จะปูก็บ่ได้ปลาน้ำพะแยง
ย ปลาแห้งก็กินเป็นแต่แซ่บแห้งใช่ปะ หิวแห้งบ่เด้เนาะหิวแห้งได้นี่นะ
เอากาแฟล้าง
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่พ่อใหญ่
เท่ากัน เอาอันนี้หนี
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำพ่อใหญ่เด้ออยู่เถียงให้เถียงหน้าพุ่นน่ะ
กูได้ไปกินเบาหวานเบาส้มอยู่นี่มีน้ำแดง
อันนี้ก้อย
แซ่
น้ำดำ
อันก้อยเห็ดทานนี่เนี่ย
บห้าง น่ะ แซ่บแซ่บแซ่บอะ
แต่มะฮุ่งนี่แหละเนี่ยมันแซ่บ
เอามาสิโคสิโคนะโคอยู่บ่
เอาแบ่งโคแน่แบ่งโคแน่
มาไป
ไม่ใหญ่มีกินดิบได้
เราอย่างนั้น เรื่องตำหุ่งก็แซ่บจะไปตำมึง
เดี๋ยว
ผู้เราตำมะฮุ่งแซ่บเถอะเสื้อพ่อใหญ่ปะ
ว่า
โอ
นี่น้ำตาล้นะเนี่ยแก
คักได้เนาะ
ครับ
กินน้ำเดียวหลายคนแซ่บได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะตำมะฮุ่งกับจี้กระปูก็ได้ปิ้งปลาพร้อม
แซ่บบ่มัน
อย่าไปติดหักคักปานนั้นพระแปะ
โอ้
ไม่กิน
หาแนวกิน
ตาใหญ่
กินแนวมันกินเนี่ย
มากินน้ำเดียวแซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ย คือบ่ได้หนังสาดเนาะบัดนี้
ผู้โคกับมี่เอา
ไปสาวให้มันทุกอยู่น่ะ
ผู้มีกินดิบกับโคเอาเอา
มึงไปมึงก็ยังนั่งเลย
อยู่ถึงให้ถึงหน้าก็ได้นี่แหละหม้อกระดำ
ไปอัน ไปเอเป็นนักเรียนป.1 ป.5 ป.6 งัวไปคุ้ย
เอามาอีกเนี่ยแต่แขนเด้อมันน้อยโพด
ก็หาบ่วงได้หมด
ยกเอาแน่
ล้นของนี้
ได้ยินบ่ แต่แค่นั้นเฮ็ดมาใหม่เด้อ
น้อยโพดบ่ โอ้ อันนี้ปลาฮาวนะ มีได้ก้อยบ่ปลาฮาวเนี่ย เอาไว้หมกบ่
ฉันก็ไปแก้
เอาพ่อใหญ่ไปยามเบ็ดบ่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ กินข้าวทันได้อิ่มไปยามเบ็ดละ
กินข้าวก็หมดแล้ว พ่อใหญ่หนีละ
อ้าว มาคนนะแม่หม้อเพิ่นใหม่เด้อ
หมดอย่างเต็ม
แต่แค่เอียงคักๆ แบบนี้นะ
เซอร์เบ็ดไว้บ่เดี๋ยวนี้นะ
เออ ยังกำยังละ
ฮะ อิ่มแล้วบ่ข้าวนะ
ค่อยเอียงเอียงเอียงอยู่แหม
จังว่าตายคอว่ะ โอ้ย
พ่อใหญ่ก็ไปยามเบ็ดเพิ่น
เอาเบียร์นี่
อี
ได้ไปกินเบียร์
หมู่ก็กินข้าวท่าวันนี้นะ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ว้าย ข้าวพ่อใหญ่คือล้มหมดละบัดนี้นะ ตายละคะนี่
งามหลาย
ว้าย
ผมไปไทยแล้ว
โอ้ย ตายละ
หลายหลาย
ได้
ว้าย คัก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  พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ แบบแซ่บเลย กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นา มันแซ่บแท้ได้พ่อใหญ่เอ้ย ฝนตกลิ้นน่ะ กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นา
คนละเตรียมถุงมาอยู่ไว้มาเอาใส่ปาก
มันจะจำ
ขวดแล้วก่อน เก็บขวด
แซ่บบ่พ่อใหญ่
กูได้กินแล้วมาไว้ในด้วยขวด
ไปยามลีเขาเนี่ย
โอ้ย
เจ้าของมันเมินละ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเยอะนะ มาเดี๋ยวนี้กับท่านอยู่
โอ้ ก้อยปลาก็แซ่บเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่เลยเด้อ กดติดตามนำ ขอบคุณหลายๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า
ถอดไปนี้เหมือนไว้ไปเอาไปเดี๋ยวก่อน ยังบ่มี